สวัสดีค่ะ พวกเราเหล่าเยาวชนพลังจิตอาสาของเด็กรุ่นใหม่ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรม พ่อสร้าง เราสาน KRS อาสาสู่สังคม เราทำความดีด้วยหัวใจส่วนหนึ่งในพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ด้วยมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ปรองดอง สามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณประโยชน์สุขของชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จากปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ สิบ ได้เล็งเห็นความสำคัญโดยมีเป้าหมายให้นักเรียนมีจิตสำนึกแห่งความเป็นจิตอาสาและจิตสาธารณะ ซึ่งกิจกรรมจะจัดขึ้นโดยที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ และการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมแห่งจิตอาสา รวมทั้งก่อให้เกิดความสามัคคี ซึ่งเป็นคุณธรรมขั้นพื้นฐานของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมชาติและสังคมโลกต่อไปค่ะ
จากพระราชปณิธานในหลวงรัชกาลที่ สิบ ข้างต้น ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีจิตอาสา และต้องการพัฒนาให้เด็กไทยเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข
โครงการของเรามีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพื่อสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมให้ทุกคนที่มีจิตอาสา ได้มีส่วนในการร่วมคิด ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาท้องถิ่นและรักษาวัฒนธรรมค่ะ สอง เพื่อเสริมสร้างให้นักเรียนได้พัฒนาตนเต็มตามศักยภาพ เป็นคนเก่ง คนดี และคนกล้า สาม เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีให้นักเรียน ตระหนักถึงคุณค่าของความมีจิตอาสาต่อชุมชน พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคม อันเป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ของนักเรียนค่ะ
มีเป้าหมายการดำเนินโครงการดังนี้ค่ะ หนึ่ง นักเรียนมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหา การร่วมคิด ร่วมแก้ไขปัญหา ร่วมพัฒนาท้องถิ่น และรักษาวัฒนธรรม สอง นักเรียนมีจิตสำนึกในความเป็นจิตอาสา และจิตสาธารณะ ต่อชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ รวมถึงความรัก ความห่วงแหน ความเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตนด้วย
พวกเราดำเนินกิจกรรมภายใต้การวิเคราะห์ปัญหาที่พบเจอภายในโรงเรียนของเราคือ นักเรียนขาดสำนึก ต่อการทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสังคมและจิตสาธารณะสาเหตุดังนี้ หนึ่ง นักเรียนใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เช่น การเล่นเกมออนไลน์ การเล่นโซเชียลมีเดีย สอง โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญต่อชีวิตประจำวันของนักเรียน ทำให้นักเรียนขาดสำนึก ขาดความสนใจในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ทางแก้หรือวิธีการดำเนินโครงงาน พวกเราได้นำกระบวนการวงจรคุณภาพหรือ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน โดยใช้นวัตกรรม เค อาร์ เอส อาสาโมเดล มี หก ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ที่ หนึ่ง กระบวนการสร้างความรู้ ขั้นตอนที่ สอง กระบวนการสรรหาและดึงดูดเยาวชนนักจิตอาสา ขั้นตอนที่ สาม ขั้นตอนกระบวนการสร้างปฏิสัมพันธ์ทางสังคม ขั้นตอนที่ สี่ กระบวนการสะท้อนผลลัพธ์ ขั้นตอนที่ ห้า กระบวนการลงมือทำเพื่อสังคม ขั้นตอนที่ หก กระบวนการวัดและประเมิน
โดยมีกิจกรรมเด่นดังนี้ค่ะ หนึ่ง กิจกรรมจิตอาสาครอบครัวกรส สอง กิจกรรมห้องเรียนจิตอาสา ส กิจกรรมจิตอาสาสร้างความดี สี่ กิจกรรมจิตอาสาช่วยชุมชน ห้า กิจกรรมทำความดีด้วยหัวใจ
ซึ่งสอดคล้องกับหลักธรรมดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลักพรหมวิหารสี่ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สอง หลักสังคหวัตถุสี่ ทาน ปิยวาจา อัตตจริยา สมานัตตตาค่ะ
โครงงานส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยที่ร่วมกิจกรรมได้เรียนรู้กระบวนการการจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ สอง นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยมีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมอันเป็นคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สาม นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยได้ลงมือทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้านจิตสาธารณะร่วมกัน สี่ นักเรียนร้อยละหนึ่งร้อยรู้จักปรับตัวและสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ
พวกเราได้ดำเนินโครงงานภายใต้พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตอนหนึ่งกล่าวว่า การทำความดีนั้นสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา และทุกสถานการณ์ ขอเพียงให้มีจิตที่มุ่งมั่นและตั้งใจจริง